คุณเคยสงสัยกันไหมครับว่าการที่คนคนหนึ่งได้ mod พลังงานทั้งหมด 100 ชั่วโมงจะทำอะไรได้บ้าง สวัสดีครับทุกคนผมโทสผมเอาชีวิตรอด500วันในโลกพลังงานนะครับ ก่อนหน้านี้เราได้เข้ายุคคอมพิวเตอร์แล้วแล้วก็มีพลังงานทรัพยากรไม่จำกัดนะครับ และในวันนี้เราได้ทำให้เกาะเราน่าอยู่และเป็นระบบมากขึ้นนะครับ ก่อนจะไปดูคลิป ตอนนี้ยังมีผู้ชมอีกมากมายที่ยังไม่กดติดตามผมนะครับ ฉะนั้นเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็สามารถ donate และเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ ผมจะเป็นไงดูคลิปกันได้เลย ในวันแรกนะครับ ผมมานั่งลกขยะต่อเนาะ เดี๋ยวผมได้เอาบางอย่างออกจาก ME ไปเนาะ เพราะว่ามันเริ่มรกนะครับผม บางทีถ้ามันมีเยอะเกินมันก็รก ME เนาะ มันก็เก็บได้จำกัดอะเนาะ ต้องเข้าใจ แล้วก็ย้ายบางอย่างจากกระเป๋าอะมาใส่ใน ME ให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปจะไม่มีของในกระเป๋าเนาะ แล้วผมก็เอากล่องท้ายออกเนาะ ไอ้กล่องที่มันวางข้างๆ ME Drive อะตรงนั้นอะผมลบออกแล้ว ตอนนี้คือไม่มีขยะแล้วครับผม ผมกลัวมันเต็มนะครับ ผมเลยลองปรับให้มันกินตัวของ 1K ก่อนเนาะ ก็เป็นไปได้ด้วยดี ถ้าทุกคนงงเอาเป็นว่าช่างมันเถอะ เอาว่าผมลบมันทิ้งแล้วแล้วกัน แล้วก็พลังงานหมดครับผม ก็คนเป็นขี้หกก็ต้องเข้าใจนะครับ ผมเดินไปตรวจตาตามปกตินะครับผม ผมเดินไปเช็ค redstone ก็ยังขาดแคลนอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วผมก็เพิ่มระบบดัดให้มันเร็วขึ้นนะครับ แล้วผมก็ craft เครื่อง auto compressor เพิ่มแล้วก็ทำ hammer เพิ่มนะครับเฮ้ยผมก็ craft ผิด <laughs> เยี่ยม เจ๊แม่มจะเอา3อันโอ้โหไป craft 9อันจบเลย ต้องทำ hammer เพิ่มไว้น่ะเฮ้ย เครื่องช้าจังวะเนี่ย กระตุกไปหมดเลย
อ้าวสวัสดีโทษ
อ้าวสวัสดีซอส
มือถือเป็นอะไรอ่ะ
โห เครื่องช้ามากเลย เมมก็เต็มเนี่ย ห่วยมากเลยเครื่องเนี้ย
อ้าวไหน อ๋อ ทำไมนายไม่ลองใช้แอป iClean ดูล่ะรู้ไหมว่าแอป iClean มันทำอะไรได้นะรู้ไหม
ทำอะไรได้
รู้ไหมเมื่อโหลดแอป iClean มาน่ะ iClean สามารถล้างขยะในโทรศัพท์ได้มากมาย เมื่อคุณมีความจำไม่พอนะ iClean จะทำการกำจัดไฟล์ขยะที่อยู่ในเครื่อง และยังไม่พอ มันจะช่วยทำการสแกนไฟล์ไวรัสที่ทำให้มือถือของคุณมันช้าช้าเลย ให้มันหายไปหมดจดเลย และที่สำคัญนะ ตัวแอป iClean น่ะยังมีระบบเร่งความเร็วเกมทำให้เกมของคุณน่ะรีบปลีดเหมือนกับมือถือของคุณเพิ่งซื้อมาใหม่เลย นอกจากแอป iClean จะทำให้มือถือของคุณน่ะ กลายเป็นมือถือที่เพิ่งซื้อมาใหม่อ่ะ ตอนเนี้ย iClean มีกิจกรรมแจก Minecraft ID แท้ ซึ่งเริ่มตั้งแต่วันนี้นะ โดยสามารถกดลิงก์เข้าร่วมทาง description นะ โดยกติกานั้นก็คือให้คุณทำการโหลดแอป iClean แล้วให้ 5 ดาวและคอมเมนต์ผ่านทางแอป Play Store บอกว่า #iClean ใช้แล้วมือถือลื่นจริง ซึ่งจะประกาศผ่านทางคอมเมนต์ Play Store นั่นเอง
เฮ้ย จริงสิ นี่ต้องรีบไปโหลดแล้ว
สามารถโหลดได้ทาง description ทางใต้ล่างคลิปนี้นะทุกคน อย่าลืมไปโหลดกันเยอะๆล่ะ
จะรออะไรอยู่ล่ะ โหลด iClean กันเลย
จัดไปเลย
วันต่อมาครับ แปลกมากเลย ฝนตกในเกมครับ ประเด็นคือผมนอนได้เลยเว้ยทุกคน ก็ไม่รอช้าครับ ผมนอนใช่ไหม ไม่ ผมทำอย่างอื่นก่อนนะครับ เดี๋ยวมันหมดวันเร็วเกินไป ผมได้ไป craft hammer เพิ่มไป6อันนะครับ ที่ผมพูดไว้เมื่อวานที่ผม craft ผิดอ่ะ ผมได้ไป craft คืนมาแล้วครับ แล้วก็เราเปิดใช้งานดูเนาะ ผมคิดว่ามันช่วยได้เยอะเลยแหละ เพราะตอนแรกมันทำงานไม่ทันนะครับ เมื่อกี้ผมดูก็ว่าไม่มีปัญหาอะไรนะ แต่ผมเจอปัญหาครับ ให้ดาวติ๊กตอกติ๊กตอกโอเคผมเฉลยละ ผมลืมวางท่อครับทุกคนปรบมือสิครับรอเลย ประเด็นนะท่อพลังงานอะวางยากผมวางแล้วเว้ยแต่ท่อที่ผมลืมวางอะคือท่อ item เว้ยทุกคนไม่ได้วางยากเลยลืมเฉยเลยก็ว่าแปลกๆทำไมไม่เร็วขึ้นพอผมต่อเสร็จปุ๊บผมรู้สึกมีความสุขมากนะครับที่มาใช้งานได้อีกครั้งเนาะผมมานั่งตรวจสอบดูว่ามันจะเกิดปัญหาอะไรอีกไหมเนาะสุดท้ายก็เป็นได้ดีนะครับในวันที่ 404 ผมขอโทษมันไม่มีจริงแหละผมวาง sieve เพิ่มอีกอันหนึ่งนะครับในระบบของ gravel เนาะเพราะว่าวันก่อนอ่ะผมเดินไปดูนะครับผมมันผลิตได้เยอะมากเลยเนาะเคมันผลิตได้เยอะกว่าที่ sieve ทำอ่ะผมลองเพิ่ม sieve เนาะมันจะได้แร่มากขึ้นนะครับแต่ sieve ใช้อะไรครับ sieve ใช้ steel ครับ steel หมดแล้วทุกคนมันหมดอีกแล้วเราได้ผมทำเป็นพันชิ้นเลยนะครับไม่ไหวแล้วผมวางดูนะครับผมพบปัญหาอีกแล้วนะครับปัญหานี่คือแบบมาเรื่อยๆทุกคนนี่คือสาเหตุที่ไม่มีใครทำ100 day ไม่แฟกพลังงานนะครับมันจะเป็นอย่างนี้แหละทุกคนที่ดูดมันดูดไม่ถึงไว้ทุกคนผมได้แก้ปัญหาแบบหน้าด้านครับผมวาง cobblestone กันเอาไว้เนาะไม่ให้มันกระเด็นออกนะครับผมแค่นี้ก็แก้ได้ละฉลาดปะล่ะวันต่อมานะครับผมย้ายเครื่อง cobblestone generator ไปไหนเหรอผมย้ายห่างจากขอบเพิ่มอีกบล็อกหนึ่งครับเพื่อความสวยงามล้วนๆเลยเนาะและย้ายแผนกอันหินด้วยนะครับต่อไปทุกอย่างจะโดนย้ายนะครับผมบอกเลยโหแล้วทุกคนหินเต็มครับได้เวลาเรียกฮีโร่มาละเพลงมา ฮีโร่ของเราก็คือดอเวอร์ครับผมทุกคนและเสร็จเรียบร้อยครับทุกคน ทุกคนจำ400 day ได้ไหมครับใครยังไม่ดูครับผมอยากไปดูนะครับผมจะเครื่องที่มันทำแร่คูณ3ได้ครับตอนนี้ pulverizer มันคูณ2ใช่ไหมผมเจอที่มันทำคูณ3ได้ครับแต่ประเด็นคือผมศึกษาไปเรื่อยๆเว้ยมันต้องใช้ flint ด้วยนะครับแล้วคือแบบเท่ากับว่าเราต้องเสีย flint ใช่ไหมผมเลยล้มเลิกไปนะครับผมสักพักหนึ่งผมเริ่มค้นหาผมไปเจอแร่คูณ4ครับทุกคนบ้าคูณ3อีกครับรอบเล่นบ้ากว่าเดิมครับแม่งไม่ได้ใช้นี่ละแม่งใช้น้ำอะไรไม่รู้ครับทุกคนแล้วแม่งแบบแพงกว่าเดิมอีกอะสรุปก็คือคูณ2อะดีละอย่าไปเปลี่ยนเลยแล้วผมก็ระบายแร่เก่าครับผมเดินไปดูระบบเอาแร่เข้าคลังนะครับที่ผมทำไว้ตอน400 day เนาะอันนี้ผมไม่ได้บอกใครนะครับรู้สึกเหมือนลืมถ่ายเนาะแต่ผมทำเอาไว้นะครับผมแล้วผมก็งงว่าผมทำทำไมทุกคนมันไม่เข้าแน่นอนเว้ยเพราะอะไรนะเหรอดูท่อมาสิแบบเนี้ยถึงเข้าวันต่อมาครับผมมองต้นไม้ครับแล้วผมก็ตั้งคำถามว่าทำไมเราไม่ทำฟาร์มต้นไม้อัตโนมัติเว้ยมันทำได้ครับทุกคนผมเลยไม่รอช้าผมทำสิครับวิธีการทำง่ายๆนะครับคือผมไปเอาเครื่อง auto click อะไปให้มันกดใส่ตัวกระถางต้นไม้ตลอดเวลาเนาะพอมันตัวปุ๊บมันก็ดึงปั๊บใช่ไหมพอมันร่วงปุ๊บก็ให้ hopper มันดูดนะครับผมก็ไม่งงแหละผมก็ทำมารอบดึงในเครื่อง essence เนาะประเด็นคือมันไม่ยอมดูดอะ มันไม่ยอมเก็บให้อะตั้งแต่เมื่อวานยันวันนี้นะครับผมก็ยังแก้ไม่ได้เหมือนเดิมเนาะเอาไงล่ะทีนี้ผมลองเปลี่ยนไฟของผมเป็น flux point ทั้งหมดเนาะมันก็ไม่หายเหมือนเดิมครับเพื่อนๆประเด็นคือตอนที่ผมกำลังแก้มันขึ้นว่ามันมีคนใช้อยู่เว้ยผมงงแบบฮะใครใช้อยู่ในเซิร์ฟมีคนเดียวกลับมาที่เครื่องนะครับผมมันก็ใช้งานได้ข้างเนาะคืองงปะอีกทิศหนึ่งอ่ะใช้งานไม่ได้เว้ยแต่ทิศใช้งานได้เอาว่าช่างมันละกันใช้ได้ก็บุญละแล้วพอใช้งานได้ปุ๊บผมเลยไป AFK นะครับเพื่อดูผลงานของเราเนาะเดี๋ยวกลับมา โอ้ผมกลับมาแล้วครับทุกคนระหว่างที่ผม AFK เนี่ยผมก็ไม่อยากฟาร์มอะไรทิ้งไว้มาด้วยเนาะก็เป็นพวกซิลิคอนแหละทุกคนมันทำนายนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะ นั่นอะไรอ่ะ What the fuck dude มันเล่นเป็นไฟจราจรเลยฮัลโหลว่าแต่มามันยังไม่หายเลย ผมเลยหยิบมันออกมาแล้วก็ใส่มันเข้าไปใหม่อีกรอบนะครับ เฮ้ยมันหายทุกคน โอเค เยี่ยม นี่ของที่เราได้จากการ AFK นะครับ ผมเดินเล่นครับ จนมาเจอกับ Witch Water ไอ้บ้าของคลิปที่แล้วอ่ะยังไม่ดูได้นะครับ คือผมอยากทำแท้งเก็บน้ำมันเว้ยทุกคน ผมเวลาค้นหาแท้งที่อันเล็กและเก็บได้ดีนะครับ ผมเริ่มทำแท้งต่อนะครับ เอาจริงผมไปทำไปแล้วเว้ย แล้วมันก็หายไปกับตอนที่ผมเข้าเกมแล้ว backpack มันหายทุกคน ขั้นยากสุดใช้ Refine Obsidian นะครับ ก็ถือว่าไม่ยากมากเนาะ ได้มาแล้วครับผม Ultimate Fluid Tank เนาะถังเล็กนิดเดียวอะแม่งเก็บได้เยอะมากเลยครับทุกคน แต่ผมวางผิดแล้วน้ำมันเข้าไปโอ้โหตายละ แล้วถ้าไม่เอาน้ำออกมันใส่ไม่ได้ทุกคน เยี่ยม ผมต้องมานั่งเอาน้ำออกโดยการที่ว่าผมนั่งทำเคครับ โอเค ผมไม่พลาดแล้วทุกคน ทุกคนครับ หลักการทำงานเครื่อง Infuser คือมันต้องใช้ส่วนผสม 1 แล้วก็ส่วนผสม 2 ที่เป็นน้ำนะครับ ซึ่งในตัวน้ำนี่แหละ ถ้าเกิดว่าเราใส่เกินขึ้นมานะมันจะเอาออกไม่ได้นะครับเพื่อนๆผมเลยคิดได้ว่าผมจะทำกระปุกที่มันเก็บอันเอาไว้นะครับ แยกแบบเฉพาะแต่ละอันเลยเนาะ เพราะมันจะใช้อยู่ไม่กี่อันนั่นแหละ ก็ใช้แบบ redstone บ้าง diamond บ้าง obsidian บ้างประมาณนี้นะครับ พอได้มาปุ๊บ ผมได้นำเพชรไปเข้า Pulverizer 1,000 ชิ้นนะครับ เพื่อที่จะเป็นการทดลองดูเนาะมันได้ผลจริงหรือเปล่านะครับ วันนี้นะครับผมทำ Refine Obsidian นะครับ ผมทำทั้งวันนะครับผมก็อยากทำบ้างนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ทำ refine นานเนาะคือทำทีก็เป็นพันชิ้นนะครับผมเหมือนเดิมเนาะเพราะว่าเวลามานั่งทำบ่อยๆอย่างเงี้ยมันเสียเวลานะครับผมสู้แบบเสียเวลาทีเดียวแป๊บเดียวอ่ะเสร็จมันใช้เวลาน้อยกว่านะครับในที่สุดครับ ความพยายามผมทั้งหมด 2-3 วัน ผมทำกระปุกเก็บน้ำเสร็จแล้วครับผมที่เรียกให้มันต่างไม่ใช่แหละนะมันอันนั้นอ่ะคือแท้งเวนี่ผมเรียกว่ากระปุกแล้วกันนะครับประเด็นคืออะไรรู้ปะมันใช้ยังไงอ่ะเวนตะไลทุกคนผมลองทั้งวันครับผลปรากฏคือ ผมไม่รู้วิธีใช้ครับทุกคน แล้วประเด็นคือในคลิปก็ดันโง่ไม่ยอมไป search Google เว้ยช่างมันเถอะเอานะผมไม่ได้ใช้แล้วอ่ะทุกคน วันนี้ครับผมก็ยังแก้ต่อครับผม ผมแก้ไปแก้มาไม่รู้ไปแก้ท่าไหนผมไฟผมดับครับทุกคน ชีวิตจริงนี่แหละไฟผมดับใช่ครับเดี๋ยวกลับมาแป๊บหนึ่งฮู้กลับมาก็เปลี่ยนวันซะละวันนี้ผมอยากแก้สายไฟของ ME ครับเฮ้ยเฮ้ยค้างเฮ้ยค้าง เอ้าเกมผมดับทุกคนอ๋อมันจะมีอะไรซวยกว่านี้ไหมเนี่ยโอเคผมกลับมาละพร้อมกับสายเคเบิลแบบพิเศษเว้ยทุกคน ผมขอเรียกกันว่า Smart Dense Cable นะครับ วันต่อมาผมไม่รอช้าครับ ผมลองต่อมันดูครับผม สังเกตนะ มันจะมีการเขียนว่า Source of 32 Channel นะครับ คือมันจะบอกว่าตอนนี้เราใช้ไปแล้วกี่ช่องนะครับผม คือเอาง่ายๆมันไฮเทคมากทุกคน ประเด็นนะครับ เหมือนไอ้ Smart Dense Cable เนี่ย มันต่อเข้ากับเครื่องไม่ได้เว้ยทุกคน ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ผมเลยทำเป็นสายธรรมดาแยกใหม่ทีเนาะ ผมงงหลักการคำนวณของมันมากครับทุกคน ผมมั่วไปมั่วมาสุดท้ายนะครับ ผมไม่ใช้สายเดิมน่ะ ผมทำให้เป็นจริงๆครับ ก็เดี๋ยวค่อยไปศึกษาทีหลังแล้วกัน วันนี้นะครับผมนั่งปั๊มซิลิคอนไปเรื่อยนะครับ เพราะผมอยากได้ ME ไดเพิ่มเนาะ แล้วก็อยากปั๊มแม่พิมพ์ด้วยนะครับ รอบนี้ทำแบบเบิ่มๆอีกแล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมนาฬิกาของเรานะครับ วันนั้นผมนั่งปั๊มชิปนะครับถึงแม้มันจะพังก็เหอะแต่มันก็พอใช้งานได้นะครับก็ใช้เท่าที่มันมีไปอะเวลาเข้าวงการ ME ทีไรนะข้ามวันเร็วมากทุกคน ME มันน่าเบื่อมากตรงการปั๊มนี่แหละครับสุดท้ายผมบอกผมจะทำอัตโนมัติก็ยังไม่ทำสักทีเว้ยทุกคนมันก็ยังแบบกึ่งๆอยู่อะครับเป้าหมายของเราไม่ใช่การทำ ME ได้แน่นอนครับทำได้มาไม่มีการ์ดจะทำอะไรครับผมกำลังทำการ์ดแบบ 64K ครับทุกคนประเด็นคืออะไรรู้ปะผมพูดมันแค่ 64K ใช่ปะผมถามมาพูดครับมันมีถึงประมาณ 16 ล้านเลยครับผมทุกคนแต่มันอยู่คนละ mod กันเนาะก็แต่ว่ามันใส่ด้วยกันได้ครับผมมันคล้ายแบบอันเนี้ย Apply Energistics อันเนี้ย Extra Apply Energistics ประมาณนี้นะครับผมก็ไม่น่างงแหละมันแย่ง mod ทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะเอาจริงไหมผมตะลึงมากตอนที่ผมรู้ครั้งแรกครับการ์ดแค่1ชิ้นอะเก็บของได้หลายล้านนะทุกคนวันนี้ครับผมเลื่อนไปเลื่อนมาผมเจอ Universal Paste เลยทุกคนคือเอาง่ายๆปกติแม่พิมพ์มันจะมีทั้งหมด4อันใช่ไหมครับแบ่งตามการใช้งานเนาะอันนี้4อันนะรวมในอันเดียวเลยครับมันเท่มากทุกคนผมคิดว่ามันน่าจะแบ่งเบาภาระผมได้มากแหละทุกคนเพราะว่าบางทีผมต้องมานั่งแบบมึนงงกับการหาแม่พิมพ์เว้ยมันมีหลายอันมากประเด็นคืออะไรรู้ปะเหมือนมันจะทำไม่ได้ครับทุกคนสุดท้ายผมก็เริ่มเลิกอีกครั้งนะครับวันที่429ผมนั่งเอาของออกจาก backpack ทีละชิ้นนะครับผมคิดว่าผมจะมันออกหมดเร็วๆนี้นะครับวันที่430ผมก็ถอดทุกอย่างออกจาก backpack เสร็จนะครับเหลือเพียงตำนานนะครับผมว่าเราเคยใช้ backpack ที่เก็บของได้เป็นล้านชิ้นนะครับผมในวันนี้นะครับผมไม่เตรียมของสำหรับเครื่องร่อน netherite อัตโนมัตินะครับผมเอาไปทำ netherite นะครับผมรอบนี้เราได้ไม่ต้องมานั่งห่วงนะว่าเฮ้ย netherite จะหมดหรือเปล่านะครับมีไม่จำกัดแล้วนะครับผมตอนนี้ถ้าเกิดทำเสร็จนะแต่ตอนนี้ผมดองไว้ก่อนนะครับวันที่432นะครับไอ้ที่ผมบอกว่าผมดองฟาร์มต้นไม้ไว้อะผมเลิกดองนะครับผมย้ายทั้ง16อันอะมาในแถวเดียวกันนะครับผมย้ายทั้ง16อันอะมาในด้านเดียวกันนะครับเพื่อแก้ปัญหาเรื่องที่มันไม่ทำงานเนาะเอาจริงไหมตอนนี้ผมก็ยังไม่ทราบสาเหตุนะครับผมแต่ช่างมันเถอะเอานะตอนนี้ใช้งานได้ละ2ข้างด้วย 100% ด้วยแต่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนนะครับในเรื่องวันนั้นผมก็ยังหลอนอยู่นะครับผมที่มันขึ้นว่ามันมีคนใช้อยู่นะครับทั้งที่ผมอยู่คนเดียวเนาะทั้งที่ผมยังหลอนอยู่เลยนะครับเอาจริงพอเถอะก่อนที่แม่งจะเป็นรายการผีนะครับผมเดี๋ยวทุกคนจะนอนไม่หลับเอาเนาะเรามาเครียดกับพลังงานต่อดีกว่าวันต่อมาผมก็เริ่มตกแต่งนะครับผมตอนนี้ผมยังมีแค่ธีมเดียวในหัวนะยังไม่มีธีมอื่นเลยแล้วสิ่งประหลาดก็เกิดขึ้นอีกแล้วคุณเห็นนั่นไหมมันทำงานเองครับทุกคนผมงงมากเลยเนาะสรุปก็คือผมตั้งสติก่อนนะครับผมคือมันได้แค่คลิกระยะห่างได้นะครับผมมันไม่จำเป็นต้องมานั่งคลิกระยะใกล้อย่างเดียวตลอดเนาะอีกอย่างที่มันขึ้นว่ามันมีคนใช้อยู่อ่ะอาจจะเป็นบั๊กก็ได้นะครับทุกคนก็คือผมก็หลอนไปอย่างทุกคนคิดมากกันนะวันต่อมาครับผมยังเดินเช็คอยู่นะครับผมไม่ไว้ใจมันจริงๆทุกคนตอนนั้นอะสักพักหนึ่งทุกคนแม่งเปิดกล่องเองได้ครับผมสะดุ้งอ่ะทุกคนผมก็ตั้งสติอีกรอบเนาะมันอาจจะเป็นเพราะไอ้เครื่อง auto clicker ก็ได้ทุกคนมัน bug ๆอยู่อ่ะก็ช่างมันเถอะกลัวไปได้เท่านั้นเว้ยไม่งั้นงานไม่เดินนะครับผมต้องรีบทำคลิปเนาะเพราะว่าเพื่อนๆรออยู่นะครับผมรอเป็นหมื่นคนเลยนะครับผมต้องรีบทำนะครับวันนี้นะครับผมเร่งระบายเศษแร่เก่าที่ผมทำเอาไว้เนาะก็ถือว่าสนุกน่าดูนะครับผมและผมก็อัปเกรดเครื่อง multi servo นะครับผมให้มันดีขึ้นเนาะแต่บอกอย่างนึงนะครับก็คือมันช้ามากนะทุกคนคือเครื่องมันยังถือว่าระบายไปช้าทุกคนแต่บอกลงเลยว่าความเร็วตอนนี้ก็ยังเร็วมากอยู่นะครับงงปะคือมันเร็วมากเว้ยแต่มันไม่เร็วที่สุดอะยังไงก็ตามเว้ยเร็วไม่เร็วนะครับอย่าลืมนะครับผมมี time in a bottle เนาะคอยเรื่องความเร็วมันได้นะครับผม ไฟไม่พออีกเหรอโอ้ รอบแล้วผมเร่งทั้งหมดเลยนะครับผมไม่ได้เร่งแค่อันเดียวเนาะมันจะได้กระจายกระจายกันนะครับผมไม่ใช่อะไรนะครับที่ผมไม่ได้เติมแร่เนี่ยผมอยากย้ายที่ไว้แต่ผมห่วงแร่นะครับวันนี้ผมเริ่มลดพื้นที่แล้วนะครับผมจะย้ายเครื่องเผาอัตโนมัติครับผมมาทำแบบไอ้ cobblestone generator กับไอ้ที่อัดอ่ะก็คือผมมาย้ายให้มันออกมาจากขอบอีกหนึ่งบล็อกนะครับเพื่อความสวยงามเนาะก็ย้ายยาวๆเลยนะครับผมไม่ได้มีอะไรนะครับคือที่ปัญหาคือมันจะมีระบบหลักใช่ไหมก็คือแบบพอรับแร่ปุ๊บอัดทุบทุบเผาใช่ไหมมันจะมีอีกระบบนึงนะครับก็คือเป็นระบบกล่องนะครับก็คือรับจากกล่องอ่ะไปเข้าเตาเผาเนาะซึ่งไอ้ตรงเนี้ยแหละมันต่อท่อยากมากเลยนะครับผมเพราะว่ามันงงอ่ะเกณฑ์การมันเดินท่อมันงงปะนั่นแหละเพราะมันต้องเดินหลายท่อมานะครับที่ผมเคยเล่าให้ฟังในสมัยก่อนผมมีท่ออะไรบ้างอ่ะสมัยก่อนคือตอนก่อนครับย้ายไม่ดูได้คือมันเป็นระบบที่มันทำยากมากเลยนะครับผมเอาจริงแต่สุดท้ายก็คือย้ายไปได้ด้วยดีเนาะแล้วก็ขออภัยนะครับผมถ้าเกิดคลิปสั้นไปเนาะเพราะว่าสิ่งที่ผมทำมันเป็นพวกนี้แหละไม่เลยสั้นทุกคนที่ผมพูดอะไรเยอะอะก็มันก็แค่แบบย้ายที่อ่ะแล้วประเด็นคือผมทำช้าไปทุกคนเพราะว่ามันทำยากครับต้องเข้าใจเพราะว่าถ้าเกิดผมทำพลาดทีผมลืม pattern ทีอ่ะอย่าคิดเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นตอนนี้เครื่องเราพร้อมเปิดใช้งานแล้วนะครับแต่ผมยังไม่ได้เปิดเลยเนาะแล้วผมก็ตัดไม้เพื่อฉลองนะครับแล้วผมก็เติมไฟให้มันนะครับแล้วผมก็กำลังสร้างที่ใหม่นะครับผมที่ใหม่คืออะไรเหรอไม่รู้สิรอดูสิครับคำตอบก็คือผมพร้อมทำที่ปั๊ม netherrack อัตโนมัติแล้วครับแต่ความเห่อของผมคืออะไรผมได้ไปเอาท็อตในฟาร์มมอนออกนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเกมดับครับทุกคนอย่าหาทำแล้วผมก็เริ่มวางต่อนะครับกำลังนั่งกะระยะอยู่นะว่าจะใช้เท่าไหร่แล้วผมก็คราฟนู่นครับนี่ครับนั่นนะครับผมวันนี้ผมก็ทำสิ่งนี้เพิ่มแล้วครับเดี๋ยวเราดูไปเรื่อยมันคืออะไรเนาะใช่ทุกคน ผมทำเพิ่มอีก2อันครับและทุกคนครับผมสร้างผิดครับผมสร้างใหญ่เกินไปครับผมไอ้เกาะล่างขนาดใหม่นะครับโอเคครับได้เวลาเฉลยครับผมผมทำที่อัดบล็อกอัตโนมัตินะครับผมเป็นของหิน gravel sand และก็ dust ตามระบบเลยเนาะมีเกาะอัดบล็อกแล้วต่อไปก็ได้เวลาทำเกาะ hammer ครับผมผมทำใหญ่กว่าไม่ใช่อะไรนะครับมันใช้เวลาในการทำนานกว่าเนาะเราจะได้ปริมาณมากด้วยอีกอย่างแล้วก็เริ่มวางท่อนะครับก็อย่าวางท่อต่อนะครับใกล้เสร็จละก็โอเคเรียบร้อยต่อไปก็คือการเปิดมันนะครับอ๋อทุกคนก่อนเปิดผมลืมใส่สีใน chest เว้ยก็ใส่ไม่นานแหละพอใส่เสร็จของก็มาเลยนะครับผมไม่ได้เอาไปนั่งเปิดมันเนาะปัญหาคือเมื่อไหร่มันจะเต็มเว้ยทุกคนมันใช้เวลานานแน่นอนวันนี้ผมหมดเวลาไปกับการเร่งความเร็วมานะครับหวังว่าจะให้มันเต็มเร็วๆนะสุดท้ายก็ไม่เต็มอ่ะทุกคนวันนี้ครับผมสู้มันจนผมตายแล้วเกมก็ดับ ที่เบอร์คือผมมาสร้างไปเยอะแล้วเว้ยแล้วอยู่ดีเกมแม่งดับแม่งย้อนไปแบบตอนที่ผมตายอ่ะ ผมมาเป็น peaceful เพื่อที่จะมาเก็บศพนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันเกมค้างเนาะก็ขออนุญาตแล้วกันทุกคนไม่งั้นเกมผมดับอ่ะแล้วผมก็ประกอบเครื่องร่อน netherrack อัตโนมัติเนาะก็ชื่อก็เรียกยากนะครับผมทำก็งงเนาะแต่ว่าเอาจริงผมเข้าใจง่ายนะครับอันนี้แล้วผมก็เชื่อมต่อกับตรงนี้นะครับผมตอนนี้เราได้ netherite แล้วทุกคนว้าวแล้วก็ไม่ต้องกลัวอีกละวันนี้นะครับผมนั่งตรวจตาแล้วก็ระบายแร่นะครับผมมันเป็นงานอดิเรกกับผมเองแหละแล้วผมก็แก้อะไรบ้างนะครับเพราะรู้สึกเหมือนเครื่องมันแปลกๆเนาะวันนี้ครับผมเกิดอะไรอย่างหนึ่งผมรู้สึกพื้นมันใหญ่เกินไปทุกคนผมก็เลยแก้มันนะครับผมแก้ทีมากนะครับผมมันไม่ได้ดั่งใจผมเลยทีเลยทุกคน วันนี้ผมนั่งจัดของแล้วก็ทำไม้ birch นะครับผมมาตกแต่งเกาะด้วยไม้ birch เนาะเดี๋ยวรอดูผมทำยังไงนะครับสวยแน่นอนโอเคนะครับผมทุกคนเห็นข้างล่างเกาะปะนั่นแหละครับผมเปลี่ยนเป็นไม้ birch ทั้งหมดเลยเนาะก็ผมเปลี่ยนทั้งหมด4เกาะตามนี้นะครับผมก็คือเกาะกลางเกาะเก็บของเกาะลาวาแล้วเกาะอัตโนมัติเนาะขนาดเท่าเกาะบนเลยครับผมเป็นการวางไฟเหมือนเกาะบนเป๊ะเลยเนาะแต่ว่ามันไม่ได้มีทางเดินหากันเหมือนเกาะบนนะครับถึงที่ต่างนะครับผมคือเป็นรั้วไม้แทนเนาะแล้วก็ปัจจุบันนะยังไม่มีทางลงไปเลยก็บินเอานะครับมันก็มี jetpack หมดแล้วว่าทำทางลงไปทำไมก็เข้าใจเนาะความยากคือมันทำนานมากครับเพื่อนๆแต่ว่ามันสนุกกว่าเนาะแล้วก็ทำง่ายกว่าเกาะบนด้วยเพราะมันไม่ต้องมานั่งเสียเวลาวัดแล้วนะครับผมเพราะว่ามันวัดไปแล้วในเกาะบนนะเนาะจริงๆอยากทำเกาะของเวทมนต์นั่นนะครับผมกับเกาะของป่าไม้เนาะแต่ว่ามันยังไม่ตรงนะทุกคนผมไม่กล้าทำนะครับเพราะว่าอีก4เกาะที่ผมพูดอะมันตรงแล้วนะครับงานและไม้ไม่ค่อยเปลืองผมมันเปลืองเวลาเดียวเนาะแต่ที่ผมรู้สึกเพราะเรามีที่ตัดต้นไม้อัตโนมัติอยู่แล้วไงผมแอบเปลี่ยนเป็นไม้ birch สักพักนึงแล้วล่ะเพราะว่าผมมาทำโปรเจกต์นี้นะครับผมรู้สึกมันสวยมากเลยนะครับผมเพราะมันสีมันตัดกันเนาะพอเสร็จโปรเจกต์นี้ปุ๊บผมรู้สึกว่าใต้เกาะมันดูไม่มีอะไรทำครับผมตอนแรกกะให้มันเป็นที่วางสายไฟเนาะแต่ว่ามันสวยเกินว่ะทุกคนผมไม่ตกแต่งด้วยการวางเศษขี้แร่ต่างๆนะครับผมอิงจากด้านบนเนาะสมมติด้านบนตรงนี้เป็นเครื่องปั๊มหินก็คือวางหินข้างล่างประมาณนี้นะครับผมคอนเซ็ปต์อาจจะดูแย่นะครับผมแต่ว่าผลงานก็กลางๆเนาะอันนี้ทำง่ายกว่าเยอะเลยนะครับผมแล้วก็เครียดน้อยกว่าเนาะอันนี้คือมันยังเป็นการวางสุ่มๆเนี่ยอันนั้นแม่งวางแบบตรงล็อกเลยเว้ยแล้วแม่งน่าเบื่อมากนะครับผมทำให้ครบ4กองนะครับผมก็คือ cobblestone gravel sand แล้วก็ dust เนาะต่อไปเหลือหลายที่นะครับผมส่วน dust อะผมเติมอิฐไปด้วยนะครับผมมันทำเป็นเคได้เนาะอันจริงกะสร้างเป็นบ้านด้วยเนาะเดี๋ยวรอดูงานศิลป์เนี่ยกระจอกทุกคนต้องเจองานศิลป์ใหม่ครับผมโรงเผาแร่ของผมเนาะผมนั่งหยิบแร่ทุกชนิดมานั่งอัดรวมกันนะครับบอกเลยว่างานเนี้ยยากมากนะครับผมเพราะว่าผมต้องมานั่งสุ่มแร่15ชนิดอะแค่สุ่มบล็อกบล็อกเดียวแม่งก็เริ่มบ้าทุกคนสุ่มแร่15ชนิดอะทุกคนเริ่มแรกผมเริ่มจากกันนะว่าแร่ไหนอยู่ตรงไหนนะครับแล้วผมก็เริ่มทำ pattern ในการสุ่มนะครับผมแม่งหัวเกือบระเบิดนะครับเอาจริงๆแต่ก็เสร็จมาได้เนาะเสร็จด้วยความแบบโชกโชนอะจริงๆนะแต่บอกตรงเลยว่างานแบบเนี้ยมันสวยนะสวยไม่รู้มองไงว่าสวยผมอวยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะมันเป็นงานของผมอะผมมองว่าแย่ได้ไงนะก็ต้องบอกว่าสวยไปก่อนใช่ปะรู้จักคนสร้างภาพปะไอคนที่มันตัดพ้อตัวเองมันไม่ได้ดีเสมอหรอก life coach ต่อไปครับในใต้เครื่องอัดบล็อกผมไม่ทำบ้านนะผมบอกนะครับสร้างบ้านเสร็จไม่จบครับผมต้องสร้างของข้างในด้วยเนาะเราเป็นคนเก็บรายละเอียดนะครับมันมีทั้งหมด4หลังใช่ไหมมี story นะครับจริงๆมันไม่ควรเรียกบ้านมันควรเรียกห้องว่ะไอห้องแรกห้อง cobblestone เนี่ยเปรียบเสมือนแบบเริ่มแรกเว้ยก็คือจะเป็นห้องที่ดูเก่าที่สุดนะครับผมจะเป็นโต๊ะ craft ไปได้ของเก่าเนาะแล้วก็ห้อง gravel ก็จะมีความใหม่ขึ้นมานะครับผมเหมือนเป็นยุคประมาณแบบ30 day แรกอะแล้วของห้อง sand ก็คือเหมือนเราเริ่มรวยแล้วนะครับแล้วก็ห้องของ dust นี่คือเหมือนเทพเจ้านะครับผมนั่นแหละเขาง่ายเหมือนเป็นแบบเป็น story ว่าแบบเราเริ่มเล่นมาตั้งแต่แรกจนมาถึงจุดนี้ได้นะครับผมก็คือผ่านอะไรมาบ้างนะครับแม่เทปะล่ะทุกคนคิดว่าไงเยี่ยมไปเลยใช่ไหมล่ะผมได้กลับมาดูที่เก็บของนะครับผมมันมี netherite เยอะมากครับทุกคนว้าวไม่เสียแรงนะครับ 483 ผมอยากที่ร่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเรื่องมากจริงๆเลยคนนี้ผมก็ผมจะกลับมาเปิดที่ร่อน dust กับที่ร่อน gravel เร็วๆนี้ว่ะทุกคนผมเลยทำ dust ก่อนนะครับผมและผมไม่รอช้าครับผมทำของทรายก่อนนะครับผมไม่ใช่อะไรเนาะเพื่อความสวยงามนะครับแล้วก็ทำที่เก็บของของทรายเพิ่มครับไว้ 485 นะครับผมเก็บตกอะไรเพิ่มเติมเนาะวันนี้ผมสร้างของ gravel เพิ่มนะครับผมรอบนี้ใหญ่กว่าเดิม2เท่าเนาะวันต่อมาครับของแล้วนะทุกคนงงมากเลยนะครับผมสรุปคือเครื่องร่อนเราอ่ะมันดีเกินไปนะครับมันเผาไม่ทันเนาะช่วงหลังนี่ผมเริ่มเก็บตกแล้วนะครับไม่ค่อยมีอะไรทำละผมก็นั่งตกแต่งอะไรไปเล่นนะครับผมโอเคเรียบร้อยไปอีกอันหนึ่งสองวันนี้นะครับผมเก็บตกแล้วก็หา quest อะไรไปเรื่อยเนาะจนผมอยากไปตีมังกรนะครับผมเลยลองไปดูนะครับบอกตรงนะครับเป็นการตีมังกรที่น่าเบื่อมากเนาะเพราะว่าผมมีชุดเกราะไม่จำกัดแล้วไงทุกคนบินก็บินเร็วที่แปลกคือผมอยู่ใน DA น่ะไฟมันยังชาร์จถึงเว้ยทุกคนแม่งแปลกมากเลยแต่ ME ไม่ถึงนะครับพอจบปุ๊บผมก็ไป End City นะครับแต่ปัญหาคือเกม crash โอเคย้อนไปหน่อยหนึ่งนะครับก็ยังโชคดีเนาะจะได้ไม่ crash อีกรอบแต่บอกว่าผมมาขโมย stone มาด้วยเนาะก็ไม่รู้มาทำไมเหมือนกันนะครับเพราะว่าปั๊มเองมันเร็วกว่านะครับผมขออนุญาตรวบนะครับผมในช่วง10วันก่อนจบเนี่ยผมก็ทำอะไรไปเรื่อยนะครับผมอยากเอาเศษแร่ออกจากค้างให้หมดเนาะแต่สุดท้ายก็ไม่สำเร็จนะครับผมเพราะมันเยอะเกินไปนะครับแล้วผมก็ได้ทำ Tinker Construct ด้วยเนาะแต่ว่าผมทำไปนิดเดียวเองอ่ะทุกคนคือจู่อยากมาเริ่มตอนจบไปเลยไม่ได้ทำอะไรเยอะแยะนะครับก็เหมือนแค่ทำแบบถังมันเอาไว้อ่ะแล้วก็ปล่อยมันทิ้งไว้นะครับแล้วผมก็ตกแต่งพื้นเล็กน้อยเนาะแล้วก็จบนะครับผมโอเคสวัสดีครับทุกคนผมโทสก็อยากจะมาบอกว่าตอนนี้ผมง่วงมากนะครับผมไปนอนแล้วอย่าลืมกดติดตามมันด้วยเรื่องเนี่ยมันด้วยทุกอย่างมันด้วยเดี๋ยว